ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ความคิด ถ้าเราไม่คิดเนี่ยก็จบเลย สังเกตสิเราจะโกรธมากโกรธน้อย ถ้าใจเราไปจดเรื่องนั้นแล้วก็ยิ่งคิดยิ่งหงุดหงิดนะ นั่นแหละ มาจากความคิดนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดถึงมัน มันก็จบแล้วนี่ใช่ไหม แต่คราวนี้ว่าพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายเหมือนกันนะบางคนบอกจะให้หยุดคิดทีเดียวมันยังหงุดหงิดอยู่นะมันไม่ยอมหลุดจากตรงนั้นทำไงดี ให้แบ่งเป็น2 step นะ คือ1ถ้ายังหยุดความคิดไม่ได้ ก็ให้ปรับความคิดก่อน คือว่า คนเราก็อย่างนี้แหละนะ เขาก็มีบกพร่องมั่ง เราทำให้คนอื่นบกพร่อง ให้คนอื่นเขาหงุดหงิดเนี่ยก็มีอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหยวนๆกันไปเถอะ อย่างนี้เป็นต้น คือจูนปรับความคิด อย่าไปคิดแล้วยิ่งคิดยิ่งโกรธ ต้องจูนปรับให้ถูก คือว่าคิดแล้วความโกรธลดลง แล้วไปสู่ขั้นที่2คือตัดความคิด คือหยุดความคิดนั่นเลย วิธีการฝึกก็คือว่าให้ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เพราะการฝึกสมาธิคือเป็นการฝึกที่เราเองหยุดจากความคิดถอนตัวจากความคิดอยู่แล้วเนี่ย ถ้าทำสม่ำเสมอแล้วก็เราจะเป็นคนที่ตัดอารมณ์ได้ สามารถหยุดความคิดได้ ส่วนเวลาที่กำลังโกรธเยอะๆนะ มีทางช่วยคือว่าให้สวดมนต์ เกิดมันกลุ่นขึ้นมาเต็มที่เลยเนี่ย อ้าวสวดมนต์เอายาวๆหน่อย ทำวัดเลย ถ้าเกิดทำไม่เป็นเนี่ย เอาซีดีมาเปิดดูก็ได้ แล้วก็เปิดฟังไปแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยเนี่ย ประมาณ 15-20 นาที รอบหนึ่งถ้ายังไม่หายนะ เอา2รอบเลย แล้วจะดีขึ้น จากนั้นก็เอานั่งสมาธิต่อ อย่างนี้ก็จะสบายอกสบายใจ ปรับความคิด ตัดความคิด แล้วให้มีความสุขในชีวิตนะคุณโยม เจริญพร